ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ก็ร้องด้วยกันน่าจะสนุกดีถ้าเผื่อได้ไปทำงานก็จะได้ออกไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็น่าจะมีความสุขดีก็ตอนนี้ตั้งแต่เรายังไม่ไม่ไม่ดังไม่ประสบความสำเร็จนะเราเริ่มคุยกันเรื่องเรื่องทะเลาะกันแล้วใช่ โอ้ไอออฟ
ต้นเหตุมาจากไหนพี่
ไอออฟไอออฟไอออฟมันบอกว่ามันเตรียมมันเฉิดฉายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดียวแล้วเดี๋ยวเดียว
แล้วก็ด้วยด้วยข่าวข่าว
พี่อยากเขียวสักข้างไหม
ได้ข่าวไอเบสลาออก แล้วด้วย กูว่าเราย้ายฝั่งเดี๋ยวจอแอร์ ไป ย้ายฝั่งกัน
ไงพี่
เสือ นี่น่ากลัวมากนะครับผม
เดี๋ยวนะไปทางไหน
นี่ต้องบอกว่า
เรานั่งนี้แอมตกนี้
เอามาจากป่า เมซอนนะฮะ
ไปล้วงมาจากปากงูอ่ะ
อืม เป็นเสือ
แต่มันมีแค่เสือนะพี่เนาะตัวอื่น ไม่ต้องแล้วเนาะ
เป็นเสือ เสือปลอม เสือปลอมแบบติงตองนะครับ
จริงๆเราควรขยับเข้ามาใกล้อย่างนี้ก็เลย
อะไร
ไปเถียงเขานั่งนี่
จะได้ลงแอร์
นั่งนี่
แอร์แม่งเย็น มาคุยเล่นวันนี้ก็จะมีหลายหัวข้อคุยเล่นเพราะว่าเป็น
สำนักสงฆ์
เราอยู่กันนะ
แก่กว่าชาเย็นปีนึง
แต่คือว่าเวลามันไปไหนเนี่ยทุกคนไหว้มันหมด เออเอามาหัวเราะแบบอ่อนแอมาก
เรียกพี่เรียกพี่ ผู้ใหญ่ก็ยังเรียกพี่เลยกับผมเนี่ย
เขาไม่ยอมแก่ไง
อืม
หนาว
หนาว นั่นหลง
น้าออฟ
เขาบอกไม่แก่ แค่รีบ
ดีก็สนุกดีก็ อ้าวมึงอย่า dead air ดิพี่มีนพี่มีนแม่งนั่งเหมือนจะสวดมนต์จริงๆพี่มีนก็คือต้องบอกว่าพี่มีนเป็นอยู่โปรแกรมหนัก
อ้าวก็ผมผมเห็นพี่พูดอะ
ใช่ครับ
หน่อยจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์คือ
หนักเท่ากันดีกว่าพี่หนักเท่ากันหนักเท่ากัน
คือ คุมคุมคุมอัดคุมไมโครโฟนอ่ะอยู่ไอ้ที่แบบเวลาอยู่เบื้องหลังที่แบบว่าทำไมอ่ะเราก็ดึงมา
ใช่แล้วแบบว่า
เบื้องหน้า
แบบว่าต่อให้พี่แน็กแบบว่าร้องบัดซบแค่ไหนพี่มินก็ต้องทนนะพี่
อืม
ไม่ไม่ไม่พี่แน็กร้องดีพี่แน็กร้องดี
ดูตาผมดิไอออฟแม่งเตะตาผม ให้ออฟเล่าดีกว่าทำไมมึงถึงเตะตากูมาตรงนี้ดิ
เออใช่
เล่าซีนแรกเลย
ซีนแรกซีนแรกไอ้ทุกคนเห็นไหมครับซีนที่มันอ่านั่งพวกเรานั่งรวมกันแล้วก็มีพี่เบส
บนเรือบนเรือบน
เห็นครับเห็นครับทุกคนเห็นครับ
ยืนยืนกลางร่ม ดันเจนใช่ไหม
เออ
แล้วก็อ่าเหมือนแบบว่าผมมาเล่นไม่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 ได้เล่นเขาเรียกเล่นเล่นยังไม่เล่นไม่เล่นผิดคิวทุกทีก็เลยแบบว่าพี่แน็กเลยไอ้อ๊อฟ
คิวผิดคิว
ไอ้เหี้ยมึงฟังดิ ผมก็เลยแบบเหี้ยเอ้ยฉุนแล้วผมฉุนแล้ว
ฉุนแล้วเดี๋ยวมันไม่เล่นฉุนแปลว่าอะไร
แล้วก็ผมเลยรี ฉุนแล้ว
อธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจด้วย
ไม่ไหวแล้วแบบว่าเริ่ม
มันจุบอกมันจุบอก
เริ่มเหม็นขี้หน้าแล้ว ก็เลยแบบว่าอ่าพอจบซีนนั้นปุ๊บ แล้วพี่อ่าพี่แน็กบอกว่าเนี่ยซีนถัดไปก็คือจะวิ่ง
ต่อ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 
ซีนถัดไปซีนถัดไปก็คือ พี่แน็กบอกว่าให้ให้วิ่งวิ่งแบบว่าไปซีนที่เราไปวิ่งไปหาขุยอันก็เลย
อ่าอ่าอ่า วิ่งไปหาสาว
จังหวะเรากระโดดไปปุ๊บแล้วก็ วิ่งไปทางนั้น
คือผมมาบอกว่าผมมันจะจับจะจับขามันแล้วให้มันล้มน่ารักน่ารัก
ใช่
อ่า
ไอ้นี่แม่งยังไม่จับเหมือนแม่งยกตีนเตะหน้ากูก่อนเลย
ป่าพี่มันวางแผนไว้แล้วมันบอกพี่ผลักเมื่อไหร่มันป้าเมื่อนั้น
เออ เออไม่ต้องต้องบอกก่อนว่าคือคือวันนั้นเนี่ยคือคือคือต้องผมผมบอกเรื่องนึงที่ผมแอบน้อยใจตั้งแต่เช้าเลยนะคืออะไรรู้ป่ะกูได้รับข้อความแย่ๆเยอะมาก
เอา
เจ้านี้
เช้าเนี่ยทั้งวันเนี่ยคือข้อความเนี่ยข้อความนี่แรงนะครับแรงนะครับข้อความที่ส่งหาผมก็ก็คือต้องบอกว่า
ทำไมอ่ะ
หลายคนเนี่ยนึกว่าเพลงเนี้ย
อ่ะ
เราลงทุนเราตั้งใจวางแผนผมจะบอกให้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมไม่ได้เตรียมใดๆทั้งสิ้นทีมงานเราไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการลงทุนใดๆเลยนะครับลงทุนของมึงก็คือไปซื้อ
ซื้อลงกับ
ซื้อร่มกับเก้าอี้
ซื้อร่มกับซื้อเก้าอี้ชายหาด
เพลงคือคือถ้าใครเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันเป็นความความชอบส่วนบุคคลกับมันเป็นความที่ว่าคุณรู้สึกสนุกสนานกับใน เอ็ม วี นั้นที่เพื่อนๆอ่ะคือจริงๆเนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว
อ่ะใครทำ
อ้าวใครบล็อกกูอีกแล้วเนี่ย
เอ้า หมายละไม่เป็นไรพี่กดเลย
กดอะไรวะกดตกลงอืม
ใช่
ทุกคนยินดีด้วยเราโดนบล็อกอีกแล้ว
อืม เออโดนอีกแล้ว
เมื่อกี้เหรอที่ผมพูดหยาบ
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะคนหมั่นไส้
อ๋อ
ไม่ก็คือประมาณว่าจะอธิบายว่าเพลงนี้เราไม่ได้ลงทุนมากที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมงานด้วยกว่าทุกเพลงเพลงที่ผ่านมาเตรียมงานมากกว่านี้เยอะเตรียมของเตรียมรถลงทุนทุกอย่างอะไรมากกว่าเยอะด้วยแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยตัวเดียวกันหมดแต่คือสิ่งที่เพื่อนๆชอบเนี่ยน่าจะเป็นการที่ว่า
ใช่
หลายคนที่อยู่ข้างในนี้มันเลยดูมันเลยดูสนุกทั้งที่จริงๆ
มวลรวมมันสนุก
ธรรมชาติ
เนี่ยมุมแม่งมุมเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม
แค่เปลี่ยนคนกับเปลี่ยนชุด
สำคัญสุดตอนแรกจะไม่ได้มีนางเอกด้วยอันนี้ผมพูดจริงเลยนะฮะไอ้นี่เลย
ใช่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  ใช่
ไอ้นี่เลยนี่ผมไม่ได้โยนไอ้เบสให้เบสเล่าดูอะทำไมเบสถึงถึงอยากได้ขุยอันมาเล่น เอ็ม วี นี้
อ๋อก็ ผมอยากเป็นพระเอก เอ็ม วี ครับ
อ้าวอันนี้คือเรื่องจริงนะมันชอบส่วนตัวมึงรู้ไหมมันฝันจนแฟนมันด่าแม่งมันละเมอว่าอะไรนะ
บอกว่าเออเดี๋ยวไปส่งนะ
มันละเมออะ มันละเมอมันละเมอว่าเดี๋ยวไปส่งจนวิแม่งวิมันมาเล่ากูขำมากอ่ะคือคือ
กำหมัดอะ
เอ็ม วี เนี้ยเราจะถ่ายตอนแรกไม่ได้ไม่ได้จะมีนางเอกอะไรเลยเพราะว่าตัวผมเนี่ยวางวางไว้ที่คิดคิดไว้คือตลกตลกเล่นเล่นถ่ายเล่นเล่นเพราะว่าต้องบอกว่า M เอ็ม วี ผมเนี่ยไม่ ถ้าผมพูดแบบภาษาตรงๆเลยนะผมจะทำเพลงเยอะมากแล้วก็หลายคนบอกผมว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่รู้จะลงทุนยังไงนะเพราะว่าถ้าสมมติให้ผมลงทุนทำเพลงแบบจริงๆนะไม่ใช่เล่นๆนะผมต้องลงทุนอาจจะเป็นถ้าสมมติผมทำห้าสิบเพลงอาจต้องห้าสิบล้าน
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะหาเงินห้าสิบล้านมาทำเพลงจากไหนหนึ่งหนึ่งเพลงเนี่ยถ้าเราทำจริงเหมือนแต่ก่อนที่ผมทำ เอ็ม วี เนี่ยผมเคยลงทุนแล้ว มันไม่มีผลจริงๆผมเคยลงทุนทำเพลงแบบตั้งใจมากนะครับทำ เอ็ม วี เนี่ยถ่ายตัวหนึ่งเนี่ยสี่แสนนะบาง เอ็ม วี บางตัวที่ถ่ายอ่ะล้านหนึ่งนะที่เขาถ่ายกันเนี่ยแล้วก็ค่าทำเพลงอีก เย็นที่เรามาปรับการร้องกันตรงนั้น เลยจินนี่ที่ไม่กล้าร้องเพลงเนี่ยผมก็ใช้วิธีก่อนที่เขาจะมาประเทศไทยเนี่ยเราก็จะใช้วิธีว่าบังคับให้เขาร้องเพลงตอนแรกจินนี่ก็ไม่ยอมร้อง
ฝึกฝึกใช่
ตอนแรกจินนี่ไม่ยอมร้องเพลงแต่ว่าจนยอมร้องจนมาถึงที่เนี่ยแล้วก็ต้องมานั่งอยู่กับผมผมแม่งมีวิดีโอสอน
พี่แน็กยืนเป็นผู้หมวดชาลีเลยอะ
เบื้องหน้าผมอาจจะตลกดูไร้สาระนะครับเบื้องหลังผมก็ไร้สาระมากๆด้วยแต่ว่าเวลาถ้าเริ่มงานเมื่อไหร่เนี่ยดุก็คือ ดุไหมก็ดุมากอ่ะ
เอาเอาวันนั้นวันนั้นพี่แน็กว่าว่าไงมั่ง
แกโดนผมสยบอะผมบอก
ผมสยบ
ต้องบอกว่ามันเป็นอีก feel นะผมแทบไม่อยากให้ใครเห็นเบื้องหลังเลยนะถ้าเอาจริงอ่ะเพราะถ้า
มันไม่มันไม่ดุนะพี่แต่มันก็ไม่ได้ชิวอ่ะไม่ได้ง่าย
อ่า ต้องบอกว่าทำไม
เป็นเป็นระบบ
เออเพราะว่าผมกล้าพูดเลยถ้าจริงๆทุกทุกทุกงานเนี่ยตั้งแต่ต้องลองถามเบสไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรโฮมอะไรเนี่ยผมคนเดียวเนี่ยบางทีผมคุมทั้งสิบ ยี่สิบคนเพราะว่ามันด้วยต้องมีคนแหกปากคนหนึ่งจริงๆแรงยังไม่ได้เนียนมากเพราะว่าพอคิวมันเห็นปุ๊บมันก็คือ หันไปเห็นเลยไหนครั้งหน้าถ้าสมมติ อ่ะเห็นขุยอันทำไง
เฮ้ยพี่มาแล้ว
มึงยังเหมือนเดิมเลยก็แบบเล่นแบบเนียนอีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวออฟเขาจะเริ่มถ่ายละครคุณธรรมเยอะขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมผมจะเป็นนักแสดงให้ดู เออผมตามรอยพี่ชาลีอ่ะ
เออ
ทำรอยพี่ชาลี
ผมว่าชายชาตรีผมบอก
เออ
เอ้ยเอ้ยมันแรปอีกแล้วแรปอีก
เลย
ตามรอยดีๆนะ
แล้ว
ผมบอกเลยถ้าเกมถ้าเกมไม่ทำให้ผมดังผมก็ตามลาวีอ่ะ
ฟังก่อน แบบอย่างดีๆมีเยอะนะมึงเอาตามวันนี้ดี
แม่ก็เอาเอาเป็นว่าผมพูดอะไรไม่รู้กลัวคนไปตัดเข้าใจไม่เข้าใจอะไรบ้างแต่ก็จะบอกว่า หลายคน อย่าน้อยใจในในมุมมองอะไรหลายๆอย่างตัวผมเนี่ยก็คือทำงานแล้วที่สำคัญนะครับหลายๆคนเนี่ยน้องๆนะช่วยกันเคาะแล้วก็ไอตัวหลักนี่เลยผมไม่ได้โยนให้มันนะแต่คือเรื่องจริงนะไอ้นี่คือคือคือต้องแบบว่าเรียกนักแสดงมามากแต่คือผมต้องบอกเรื่องนึงที่ผมไม่ยอมมันคือ กูไม่ให้มึงเป็นพระเอกเว้ย <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะให้เอ่อเนี่ยจินกับน้องออฟขุยอัน
ใช่ผมอะ
อ่า
พระเอกตัวจริงนะพระเอก
ไม่รู้จะพูดอะไร
เอ็ม วี ตัวจริง
ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงผมเลยมองเรื่องว่าตอนนั้นที่คิดแบบเรื่องให้เร็วมากเพราะว่าคือน้องน้องอยากเข้ามาซ่อมบ้านแต่เรารู้สึกว่าอ้าวมาทั้งทีก็คือผมว่าบ้านไม่ต้องซ่อมหรอกผมไม่ได้อยากให้ซ่อมบ้านเด็กมันปล่อยมันเป็นสภาพนั้นแทนแต่ก็เออถ้ามาก็คงเป็นอะไรที่เป็นสีสันที่มัน จะดึง เอ็ม วี เราแบบดีมากๆได้อีกระดับหนึ่งเลยผมต้องบอกว่าเราพูดกันตรงๆในการทำงานนะครับถ้าอะไรที่มันเป็นโอกาสที่ทำให้ เพลงของเราหรือมันไปต่อได้นะครับเราก็ต้องไปแล้วมันเป็นการช่วยเหลือกันเหมือนการที่ผมเข้าไป
ไปต่อได้
อยู่ในไลฟ์เขาหรือการที่ผมไปอยู่ในไลฟ์น้องๆน้องๆก็อยากมาทำงานกับเรานะครับมันเป็นการทำงานนี้ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องเครียดเพราะว่าเผื่อ เอ็ม วี หน้าผมก็ต้องเปลี่ยนนางเอกอะ <laughs> พูดตรงๆอะ
อ่าอาจจะ
ใช่
เอ็ม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะ
วี หน้า
เอ็มวีหน้าให้น้องออฟเป็นนางเอกดีกว่าพี่
มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหลายอย่าง
ได้
ไม่เอา
จุ๊บปากผมได้
โอ้ยเย้ คือ เอ็ม วี หน้าผมก็ต้องเปลี่ยนนางเอกและ เอ็ม วี หน้าผมก็อาจจะ
อ่ามีมีมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเกิดขึ้นแน่
มากด้วยเพราะอย่างเพลงเพลงเพลงต่อๆไปเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเริ่มเป็นแบบว่า ผมจะทำหลายแนวมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเริ่มมีคุกคีกับนางเอกบ้างเพราะจริงผมก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วนะผมก็แก่แล้วอะถึงผมจะไม่ได้หน้าแก่แบบไอ้ออฟ <laughs> แต่แต่ก็แบบ
พี่ขยี้ไม่
ผมก็แก่แล้ว
พี่ชาย
แก่แล้ว
มาออฟมาออฟ
แดดมันแรงไปหน่อยเลยแก่แดด
แต่แต่
แพ้คอลลาเจน
เราเราจะไม่พูดชื่อยี่ห้อเด็ดขาดนะครีมกันแดดนะก่อนก่อนที่ว่าเราจะถ่าย
อ่า
เอ็ม วี อ่ะผมให้ออฟทาครีมกันแดดเพื่อให้หน้ามันใสหน่อย เฮ้ย เพื่อน
มีรูปไหม
เสียเวลาไปสิบห้านาทีอ่ะกว่าจะขูดออกอ่ะ
เหมือนเรา เหมือนเราพื้นบิดเบอร์มาเลย
หน้าแม่งหน้ามันเป็นสีอะไรบอกให้
แบบเป็นลิงเลยอ่ะ เหมือนแบบว่าหน้าเป็นเทาเลยอ่ะแบบว่าเดินมาคือแบบเทาเลยครับ
หน้าแม่งสไปโค้ง
แต่น่ารัก
เหมือนเหมือนแบบทารองพื้นผิดเบอร์ประมาณนั้น
เออ
แล้วพี่แน็กก็เอาไอ้นั่นอะที่ทาปากแดงอะ
เออ
เอามาไว้ปุ๊บไอ้ออฟก็จัดเต็มไป
เออเต็มเลยเต็มหลอดอ่ะ
เออแล้วก็ก็ตามที่คลิปที่พี่ลงไปนั่นแหละนะคลิปนั้นเลย
คือ
หน้าอย่างนั้นเลยฮะ
แบบคือผมใช้ใช้ใช้หลูดเออใช้ลิปไม่เป็น
เออ หลุดอะไรวะ
หลุดไปว่ารีบพี่ภาษาไทย
อ๋ออ๋ออ๋อหลุดหลุดหลุด
คือผมทาหลูดทาลิปนี้ไม่เป็นก็คือผมก็ผมก็เอา
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมก็บีบมาแบบว่าเยอะเลยอ่ะแล้วผมก็เอา
อ่า
ทาแล้วก็
อ่า
ทำไมมันฉ่ำดีปากเออ
อ่า สักหน่อยดีกว่า
พอรอสักสองสักสักครึ่งวิโอ้ยเหี้ยแดงเกิน แบบแดงเกิน
ไม่แล้วคือก่อนเข้าอ่ะแม่งพยายามถูแบบเอาทิชชู่หมดไปเท่าไหร่วะถูแบบ
นะ
แล้วเช็ดไม่ออกเลย
คือ
เช็ดไม่ออก
เช็ดยากมาก
คือไอ้ทิชชู่เปียกพี่อ่ะครึ่งครึ่งครึ่งอันอ่ะ
เออ เพราะว่าครีมกันแดดเขาดี
ใช่ดี
มันอยู่นานคือถ้าทากับสภาพภาพกูกับมึงเนี่ยอาจจะแบบดีเออ
คือเบ้าหน้าเราดีใช่ไหมพี่
ใช่เบ้าหน้าเราดีผิวพรรณเราแบบเออมันดีอะไรเงี้ย
ต้องต้องบอกว่าพอน้องออฟไปทาเสร็จน้องออฟก็เดินมาหาผมว่าพี่ครับ
อืม เห็นเสือหมดเลย
เอาเอาก็เลยเดินมาแล้วก็บอกพี่ก้าวพี่ผมผมผมทำไงดีวะพี่หน้าผมมันอยู่อย่างนี้เลย
อืม
ผมก็เลยบอกอ๊อฟอ๊อฟมึงวิ่งวิ่งวิ่งไปล้างหน้าก่อน ยังยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่
อ่านั่งนั่งไงให้เห็นกัน
ต้อง
พระเอกห้าคนหล่อมากอย่าไปโกหกครับผมหล่อหล่อสุดมันก็ต้องมีคนเดียวแหละครับ
นี่ผมไง
เออ ใครอะสวยกดรับได้ปะวะ
พี่ต้องถามนี่ใครหล่อสุด
ใครวะเฮ้ยคนนี้สวยนะเนี่ยใครวะกดรับได้ปะวะคนเนี้ย
มีอะ
ผมไม่รู้ผมมองไม่เห็น
อย่าเลยวันวัน
เอาเอาของเราก่อนดีกว่า
วันนี้วันนี้เรามาคุยเล่นกันดีกว่า
เรามาหนุกกันก่อน
คือก่อนอื่นผมต้องบอกว่าวันนี้อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกกลุ่มจริงๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าทะเลาะกันเลยแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจไม่รู้ข้อความส่วนตัวผมเข้ามาแม่งเยอะมาก
ใช่
เยอะมาแบบแรงด้วยนะอ่านแล้วคือรู้สึกว่าแบบ สรุปจะเชื่อใจอะไรชาลีได้ไหมแบบเฮ้ยกูแบบ
อะไรก็
คือผมก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขหลายอย่าง คือถ้าสมมุติว่า เราเราเล่นเราแสดงเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดในนั้นอยากให้ทุกคนแบบว่าเห็นแล้วมีความสุขเพราะว่า เอ็ม วี มันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารักดูแล้วก็สดชื่นอะไรเงี้ยเนาะอืมน่ากูโสมไว้วันนี้ใครส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ถือว่าดูกันแบบสนุกสนุกครับ
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ